แบงค์ไม่มากก็มีพี่วิก็สลับกันจุก
<coughs>
เออแต่ตลกนะไปดูคำว่าจุกแปลว่าอะไรแม่งคือการหลบอย่างเหนือชั้น
หลบอย่างเหนือชั้น
อ่านแล้วตลก
หลบแบบดิจิตอล
เออแบบหนีอย่างเหนือชั้นอะไรอย่างเงี้ยเออหลบอย่างเหนือชั้น
โอ้ไม่ใช่อาทิตย์นี้ผมจะได้แจมซ้ำมากกว่าคนอื่นอีกนะ <laughs> เมื่อวานก็เกมหนึ่งวันนี้ก็อีกอีกสองเกมเลยนะเนี่ย
ใช่ นี่เดี๋ยวพี่จดแป๊บนึงอันนี้เป็นแบงค์
หรือสามเกมนะครับ
แบงค์ลำหนึ่ง แล้วก็ เอ๊ะของอาทิตย์นี้บาสยังไม่ได้เล่นใช่ไหม
พี่เพิ่งมาเนี่ย
เออ โอเคยังไม่ได้เล่นสักครั้งของบาสครั้งโอเค ต้องจดต้องจดเพราะตอนนี้เปิดแจมมันหกรอบเลยไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็มาเหมือนเดิมอะพี่ถ้าถ้าได้แจม เพื่อแบบคนเขาไปนอนก็จะเล่นแทนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็นั่นแหละมามาพิมพ์พิมพ์ดูเออ เพราะเนี่ยมันจะมีมีรอบคนหลับไง รอบสุดท้ายรอบคนนอนหมดแล้ว
<coughs> ผมยังไงก็ได้ถ้าถ้าผมคนแรกแล้วมีคนยังไม่ได้เล่นก็ให้คนเขาเล่นก่อนเลยก็ได้ ผมไม่ซี
อ่าอ่าก็ได้แหละไม่เป็นไรพี่จดไปละก็เดี๋ยวพี่เป็นคนบอกเอง
ครับ ครับผม
ถ้าสมมุติว่าคนที่มาทีหลังมาช้าเกินไปก็อาจจะให้คนที่แบบ นึกออกใช่ไหมแบบว่าก็อาจจะเป็นหลุยหรืออะไรเงี้ยถ้ามาพิมพ์มาก่อนสมมติเว้นระยะเวลานานอะไรเงี้ยเออ
ว้าว
เอาตามสมควร
<coughs> เอาตามพี่สะดวกด้วยแหละผมยังไงก็ได้ ชิวๆ
รอบดึกนี่จันทร์ถึงพุธใช่ไหมพี่
โดด
ถ้ามี
นะ
จันทร์ถึงพุธใช่ไหมพี่ไอ้
ใช่จันทร์พุธเหมือนเดิมใช่
แจมอัพ
<laughs> หนึ่งตี้ไป
เนี่ยสมมติบาสยังไม่หลับก็มารอเกมท้ายก็ได้เกมท้ายบางคนคนนอน
ออฟโพส
เมื่อวานก็นอนกัน
นี่ไงเหมือนเหมือนผมนี่ไงเก็บท้ายอะ ตี
เออเก็บตีท้ายเนี่ยหลุยก็ได้แก้ตัวไง
ตีสามนึกว่าจะมีคนมาเล่นไงเห็นเงียบก็เลยลองพิมพ์ดู
เออ เออ พิมพ์คนเดียวเลยแบบมันยกมือคนเดียวในห้องอะ
<laughs> เหมือนเล่นอยู่คนเดียว
เออตอนเนี้ยที่ แบบอ่ะ ผมว่ามีสัก สิบคนขึ้นอะหลับตอนเนี้ย
โอ้โหก็ว่างั้น
โอ้โหอาทิตย์ที่แล้วผมพยายามพยายามมาพิมพ์ไม่ทันเลยอะ
มีบอร์ดไหมพี่
เออ
แล้วคนเยอะ
ใช่ เนี่ยคุณแบงค์เห็นไหม support ผมค่อนข้างแบบเร็ว คนซ้อมกันมาแล้วเป็นปี
เร็ว
โนบอท
ผมผมยัง ผมยังไม่ถึงปีฮะ
อ๋อผมได้แล้วเออสะดวกใครยังไม่ได้
อ่ำชุบให้ผมหน่อย ได้ไหมครับ
อ่าได้ ตีตีเดือดอย่างเยอะเลยมา พี่บอกว่าเอ้ยเจอตี้นี้เดี๋ยวเล่นสไนด์เอาเขาหยิบมาก่อนเลย
เรียนพี่สนุก บ้านที่ผมมาร์กอีกอันนะสนุก
อ่า เดี๋ยวคุณแบงค์เอา
เอ้ยรู้จักพี่โอเนี่ยผมดูพี่โอตั้งแต่ ใน TikTok มาประมาณสองสามเดือนนะดูพี่ตั้งนานมากนะ แล้วก็มาตามซับใน
อ๋อแต่แต่เราเจอกันใน TikTok เนาะ
ใช่ เจอประมาณสามเดือน
The revived flight will arrive in one minute.
มั้งแล้วผมก็เอ่อ มาแจมด้วยประมาณอีกสามเดือนเหมือนกันพี่ประมาณหกเดือนถ้ารวมๆแล้วนะ
อืมเออแป๊บเดียวเองเนาะแป๊บเดียวเราทำ TikTok มานานอย่างนี้แล้ว
เพราะว่าผมก็ต่อซับพี่มาสามสามเดือนละ
ดูพี่โอ๊ตตั้งแต่นั่งโซฟา stream อะนะ
อ่าตั้งแต่โซฟาดำนะ
<laughs>
เอ๊ะเสียงซอง
เห็นอย่างนี้ผมก็ไปไล่ดูคลิปเก่าพี่อยู่นั่นนะ
อืมจะได้คลิปเก่าๆอ่ะมันจะเริ่มโดน Facebook ลบไปมันเป็นนโยบายใหม่
เออแปลกเหมือนกัน
บุ๊กจะค่อยๆลบคลิปไปเรื่อยๆเก่าๆจะไม่มีแล้ว
หนึ่งสี่หนึ่งดีสุด
Trap deployed.
แฮกได้สามตัวครับ
อยู่บ้านขวา
เดี๋ยวผมขอปิดกล้องเล่นแป๊บนึง
เฮ้ย
ดาวหนึ่งพี่
เอาเรื่อง
ซ้อน ซ้อนเกาะครึ่งหนึ่ง
The safe zone is collapsing.
บอร์ดอีกอันหนึ่งได้ไงวะเนี่ย
เอาดิ นะ เออทำไม เดี๋ยว
โคตรเกรียนเลย ไอ้สองม่วงพี่สองม่วง
เมื่อกี้พี่โคตรกระตุกเลยตอนสไลด์ทะลุกันอะ
โอ้ โห
ได้ยินเสียง reload ป่ะทุกคนเมื่อกี้เสียง reload บาร์กแบบจึ๊ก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 เลยอะ
บ้านไหนของเต็มเลยพี่
แฮกอีกตัวเองอะไม่รู้คนหรือว่า
น่าจะคนครับ เมื่อกี้น็อกเนี่ย
บอทนะพี่มันไม่ส่วนผมอะ
หน้าหลุยเอ่อไม่สนเพราะว่านี้บอท
ไหนบ้านไหนของมีของเต็ม
ไม่รู้ไปตรงหอป่ะ
ไหนขอดูซิมีอะไรให้เก็บ
น่าจะหลบแล้ว แต่ระวังวิ่งไปแล้ว
The revived flight will arrive in one minute.
เจอเขาหัวมุม
อาจารย์เอตัวเองอะไรเงี้ยพี่
เออจ๊ะเอ๋บึ๊บ <laughs> เรา
นี่ไง
เดี๋ยวไปนอนแล้วพี่โอ๊ตเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่โอเคครับ
บึ้ม
เฮ้ยสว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 ย ไอ้ยังกดเปลี่ยนปืนไม่ได้
โอ้โหโอ้โหแรงลง
จะเป็นอย่างนี้บ่อยมากเลย
กล่องซีด
ไวไวไว
มันเกิดมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยไม่อกี้ทองอยู่เลย ของ
เอ๊อยู่กับใครเนาะ
แรงลง กล่องซีดเลยอ่ะ
เก็บได้แต่ระเบิดแล้วเมื่อกี้
<laughs> ศพซีเลย
เออ
เออ
อัปเกรดกับอะไรดี
เรามีคนเล่นผักเดี๋ยวไป black market แล้วกัน เดี๋ยวเอาโพสมันมีที่จุกเยอะเดี๋ยว ชมพูไม่ทัน
ข้างล่างมี
นิวเคลียร์ด็อกแคส มีพยายามยิงมาไว้
skill ผลักนี่เอามากันในพวกแบบขับมอเตอร์ไซค์มาไล่ชน อย่างอย่างปี
อันนี้คงจะทีมสุดท้ายอันนี้ทีมสุดท้ายแล้วครับไอ้น้องไอ้ธนา
อ๋อ ทีมสุดท้ายแล้วครับ
ธนานี่เอาจริงเริ่มได้ ฟังจากเสียงแล้วน่าจะไม่ไม่น้องนะรุ่นเดียวกับผมปะ
อืม <coughs>
แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นรูปโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยผมก็ตีเป็นน้องไปเลยส่วนใหญ่ ไอ้นี่ไง
งั้นงั้นผมขอถามนะไออีกสองคนนี้อายุเท่าไหร่กันครับ
ผมเพิ่งยี่สิบห้าเองครับ
ผมเพิ่งยี่สิบเก้าเองครับ
โอ้โห
เออ
ยี่สิบเก้านี่ไม่พึ่งเลยนะพี่
สุดยอดครับ ผม
เองเพิ่งเองเพิ่ง
ผมอยากจะบอกว่าผมอายุน้อยสุดครับผมยี่สิบสี่ครับผมครับ
อืม ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็ตามกันมา <laughs>
<laughs>
อ๋อธนาอ๋อแล้วเรียกน้องธนาตลอดเลยสิจริงปะเนี่ยสี่สิบแปดเหรอ
ฮะ โอ้ ไอ้ธนาครับ
อ๋อต้องเรียกพี่ธนาอะไรอย่างเงี้ย อืม เรียกน้องตลอดเลย <laughs> เราก็ไม่ขัด
ต้องเอิ้น มันต้องเอิ้นอ้ายแล้วนะ
<laughs> เออ ไม่ต้องห่วง
ฮอตามตุด
ไหนฮอ
นี่เยอะสุดหกสิบแต่ว่าขอไม่บอกว่าใคร
ยิงมัน ผมยิงไม่ได้ยิงมันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเล่นบนนี้เอแล้วเรายิงลงไป เก็บเป้า ไม่
มีคนโดดมีคนโดด
ไม่ลงด้วย
ขาดไปนัดเดียวเองนะ
เพราะเรามีแม็กทองยังไงล่ะ
เดี๋ยวเอาหนึ่งสี่หนึ่งกัน
แหม
หนึ่งสี่หนึ่ง
ที่หนึ่งเหมือนกัน
ไปเลย
งิบงิบ อ่าชุบกันอยู่ขวาพี่โอ้ยหอบังพอดีโทษที ระเบิด
พี่พี่ข้างล่างตัวนึง
แตะ ไอ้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 จับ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 อืม
โอ้ผมแฮกผมแฮกอยู่นะครับห้าตัวเลยหกตัวด้วย
ขอปิดงี้
ไม่ทันนะพี่บอกระเบิดปุ๊บมาปั๊บเลย
อุ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
พี่เอกเขาง้างพอดี
เราเราโดนแซนด์วิชพี่เราโดนแซนด์วิช
โอเค
ไอ้แถบนั้นมีรถคันหนึ่ง
มันสโนว์ออกนะพี่ตัวข้างหลังพี่
Trap deployed.
โอเค แต่เขายังชุบเพื่อนไม่ได้เพื่อนเขา
ไอ้ตรงไอ้ตรงดัตมิวอ่ะ
น็อก โอเค
The revived flight will arrive in one minute.
เครื่องบิน ยิงมาอีก
เครื่องบินลงหรือเปล่า
ลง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 ทัน
<coughs>
เอ้าวิ่งขึ้นนี่ รถหลังอีก
มา
Trap deployed.
รถลงไอ้มันมีตัวตรงรถอ่ะ
นี่เราจะไปยิงตรงไหนก่อนดีนะ
เอสวย เนี่ย
คือ คืออ้อมหน้าอ้อมหลังเลยอ่ะ <laughs> จะไปยิงตัวไหนก่อนอ่ะยิงไม่ถูกแล้ว นะ
Chip terminal is almost ready.
โอ้ยสามตัวตรงหินเนี่ย
ดาวตัวหนึ่งครับ
ใช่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 
ตายตัวหนึ่ง
ระเบิดลอยไปแล้วนะจ๊ะ โอ้ยไม่ตาย
The safe zone is collapsing.
แฮกแฮกโดนห้าตัว อุ้ยเต็มแล้ว
โอ้ โหโคตรเยอะ
ยังดาวอยู่เลยอ่ะ
อีกตัววิ่ง
ขอกดหน่อยนะนาย
เกิดใหม่พี่เห็นไหมข้างหน้า ตรงสีเขียวอ่ะ เกิดใหม่ตัวนึง
มีตัวไอตัวตัวเก่าสโนกลับมาแล้วพี่มาเก็บแท็กเพื่อน
โอเค
ยิงไม่ทันละ
Trap deployed.
<laughs> ยิงไม่ทันแต่พี่
ตายเลยตัวหนึ่ง
พี่โอยิง ตอนแรกเห็นนึกว่ายิงเครื่องบินซะอีก
คือบินไปแล้ว รู้สึกดีที่เรียกน้องอ๋อโอเค <laughs> บอกไม่ได้ยินนานใช่ไหมไม่เชียร์
พี่ตรงนี้ตัวนึง มันนอนมอบอยู่เมื่อกี้
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle. Get the dog tag.
เดี๋ยวผมชุบก่อนแล้วกันนะ
ล้ม
Dog tags have been scanned successfully.
ชุบเลยชุบเลย เนี่ยเห็นปะได้ยินเสียงบั๊กป่ะกระสุน กดอันนี้ของบ้าสได้ป่ะ ไม่ละเก็บแค่กระสุนไป บอก <laughs> พี่โอแบบยังบ้านยังไม่รักเลยพี่โอบอกไม่พูด
ขี่รถไปเก็บแท็กเพื่อน
เหมือนได้ยินเสียงหลังเนี่ย
ยิงป้อม
แถวเขาผมเหมือนมีนะตัวหนึ่งไม่รู้มันอยู่ไหน
บ้านนะพี่
อ๋อบ้านขวาเนี่ยเหรอ
ใช่ ได้ขับรถออกนะ
เหยียบเต็มตี
Your team.
เต็มเกาะอยู่
Airdrop.
อืมตะกี้โดนไอ้นี่อ่ะ
มันดับแรง
เดี๋ยวขอหนีมาเติมก่อนแป๊บนึง
กลับผมมาหน่อย แป๊บหนึ่งนะ
Airdrop has been delivered.
อ่ามันขึ้นรถกันนะครับขึ้นรถออก
มันเต็มที่อ่ะ
ขึ้นรถออกนะครับ
เออ ไอ้เขาเขาจะ
หลังหินตัวหนึ่ง
Your teammate has been killed.
เอ้า
อ่ะออกมา ก่อน
Dog tag to help them return to the battle.
กดชุบไม่ทัน
Get the dog tag. Dog tags have been scanned successfully.
ระวังระวัง โอ้มันเยอะจัง วะ
Teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
เยอะมาก หันยิงคนไม่ถูกไม่ยิงใครก่อน
แบบเล็งมาปุ๊บอ่า สี่ตัวเลย
ไปไหนแล้ว
หันไป ไหนก็
The revived flight will arrive in one minute.
งงหมดเลย
เขาเข้าวงกันหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้
อุ้ยแต่ไอตรงที่มาชาร์จพี่เมื่อกี้
ใช่ใช่ครับใช่เขาเอารถเข้าวง
ไอ้ตัวซอง
คือ
กันหมดเลย
ไม่ไม่ แม่งลงสี่เลยอะแบบ
ผมยิงเกาะแตกไปสองตัวมั้งตะเกีย แต่ว่าผมโดนไอไอระเบิดรัวไอเครื่องบินปล่อยระเบิดหรือเปล่าเนี่ยแหละ
ของพี่อะยิงไม่โดนนะ
มาแบบเป็นฝูงห่านเลยเนี่ย
เหมือนตัดใจผิดเลยรอบนี้เอาสไนมาเล่นเนี่ย
เออ
ใช่ว่าปืนปืนกลน่าจะมันกว่านี้
ลักษณะก็ต้องไอ้นี่เลยไอ้
นี่
เนี่ย
สไนกับหนึ่งสี่หนึ่งเลยเหมือนผมนี่
ไม่ไม่ไม่ต้องวิ่งช่วยอะแบบว่าคอยคอยยืน safe เลย
สไนกับหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยเชื่อผม
ปืน
Chip terminal.
และแฮก
กลที่อะไรหนึ่งสี่หนึ่งครับ
แฮก แฮกแต่ละทีนะโอ้โหหกตัวหกตัวหกตัว
เดี๋ยวสิบสี่วิเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเกิดได้เปล่าเอ้ยเดี๋ยวผมเอารถไปจอดไว้ตรงศพดีกว่า
อืมเอาไปจอดไว้ตรงนั้นก็ได้มั้งพี่
มีสโนว์บอร์ดหรือเปล่าของคุณแบงค์
รถนั้นเลยเหรอพี่
Your teammate is on the revived flight.
มีมีครับผม
อ๋อเนี่ยมันลงที่เดิมได้
Airdrop incoming.
ผมไม่รู้ว่าศพคุณแบงค์อันไหนอะแต่เดี๋ยวตั้งลำรถไว้ให้แล้ว
ไอ้ตรงเนินเขาเนี่ยพี่
ได้อยู่ฝั่งฟาร์มกัน
มีศพเดียว
ใช่ครับใช่ใช่นี่แหละครับ
เออ
เฮ้ยพี่บาสเจอตรงไหนพี่
Airdrop has been delivered.
แบงค์บาสโอ้โหชื่อ
ได้อยู่ฟาร์มกันนะ
มีแต่ชื่อบอใบไม้
อะไรนะคนยังเยอะคือนี่วันเชียวว่าใช่ไหมทั้งนั้น
ไม่เกิดใหม่เกิดใหม่
ให้คุณนนท์เอ้
มันลงมาทำไมตรงนั้นเนี่ย
สวย เขาเห็นบาสมั้งเลยมองก่อน
รถหลังรถหลังพี่รถหลัง
ก็ติดอะไรอ่ะอ๋อ
เดี๋ยวผม
เฮ้ยรถวาร์ป
ไปดูบนเขาดีกว่า เล่นบนเขาอ่ะ
ไอ้ซ้ำให้บาสละเออขึ้นเขาเนี่ย ขึ้นเขาก็ระวังอ่ะมันไออาจจะมีในเมืองย่องมา
Trap deployed.
เหมือนพี่ตอนนั้นน่ะเหรอ
จิ้มโดนเมื่อกี้ พุ่มหญ้ากินคน
airdrop ตรงนี้มีคนเก็บ เออยากินคนระวัง
อยากกินคนเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าพี่
ติดตัวหนึ่ง
<laughs> มอง
เห็นตัวหนึ่ง
โผล่มาแต่หัวไม่เห็น
ดูบอทเปล่า
เล็งโดนรถทำไมมันเหมือน damage bug วะ
รถวิ่งอยู่บักบางที โอเค
ดอกละเจ็ดสิบห้ายิงไกลๆนะ
ดูพี่เสร็จเดี๋ยวเข้าเกมต่อโอเค
เอ็มระวังเขาตรงนี้นะน่าจะมีมา
ติดตัวหนึ่ง
เกิดใหม่อ่ะ เกิดใหม่บ้านข้างหน้าเลย
ลงบ้านด้วยลงแอร์ ก็แตก
คนนี้สามรอบแล้วพี่ตายเกินเนี่ย
<laughs> ผมยิงไปรอบรอบสองหรือเปล่าเนี่ยแล้วรอบสามก็มาตายอีกแล้วเนี่ย
แต่ว่าเพื่อนเขา เพราะเพื่อนเขาก็อยู่โซนอีดอบเขียวตรงไอ้มาร์คฟ้า แล้วก็น่าจะย้ายแล้ว
นู่นนะพี่ถล่มกันยับเลยแถวนู้นน่ะ
ฟาร์มก็มีนะพี่ตรงเสาอากาศอ่ะ
อ่าเสาฟาร์มปะ
ใช่
ตาย
ก็หลุยเล็งไปตรงอ๋อ อ๋อนี่ไงตรงสโมกตรงนี้เราเล่นซ้ายได้อยู่มั้ง
Terminal is
มีสาม ตัวนะพี่สามตัว
ตรงที่อ๋อนี่สโนว์บอร์ดหนีมา
Airdrop has been delivered.
โอ้โหตัววาร์ปจัดเลย
เออผมก็ว่าทำไมมันวาร์ปจัง ก็แตกแล้วนะ
ต่อแตกแล้ว
Leap.
เหลือแปดสิบ
ดาวครับ สวย
ใครยังได้ drop ไม่ครบบ้าง
Trap deployed.
drop เซิร์ฟ
เดี๋ยวเราไปไกลๆบ้างดีกว่าเฮ้ยสไนส่องมา
หน้าผมจนพี่
นายโดนไปร้อยยี่สิบ
เชี่ยวุด ร้อยหนึ่ง
Down to the last five teams.
ได้ ขนมถวยชื่อ
สไนเจ็บจัดเลยเมื่อกี้โดดสโนมาแล้วผมสอยไปทีนึง
โอ้ยแบตเตอรี่ต่ำเออ พี่แป๊บนึงนะแบตพี่หมด ลืมเสียบสายชาร์จตอนแรกเครื่องร้อนไงถอดสายชาร์จไป เสียบชาร์จแป๊บ
ผีโดนไปร้อยยี่สิบ
เออ
ดาว
ดีนะ
อุ้ย
รถชนผมไม่ตาย
อุ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วไอ้ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้ว
เฮ้ยงู งูเกือบฉกบาสไอ้หลังหิน นี่
Trap deployed.
ไอ้ตรงนั้นตัวสไนนะพี่มีตัวสไนกับเพื่อนมันหรือเปล่านั่นน่ะ
สอง เดี๋ยวพี่ยิงไม่ทันเจ้าที่
ไม่ตาย โดนส่องไปนัดหนึ่ง
เอ้าไอ้ skill ไม่ติดอีกแล้ว <laughs> โอ้ย skill ไม่ติดอ่ะ
โอ้ยดีนะเขามีดฟัน
ก็จะเอามีดฟันพี่เหรอพี่
เออ
วิตะกี้โดดมาแบบอืมถ้ากด skill ได้นะ
Only two teams left,
โอ้ ย
getting close to victory. Chip terminal is
โอ้โห
สองสองคุณแบงค์
almost ready.
เกม เกมนี้เราเล่นดีแต่ทำไมเรามาตายไอ้ วงสุดท้ายวะ
เราหิวไงเราพุ่งไปอ่ะพี่
<laughs> โอ้หิวไปใช่ไหมพี่
<laughs> เราหิวไง
<laughs> หายตัวมา
อ่าบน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 
The safe zone is collapsed.
มันรูดได้มือเนี้ยเออ เออ
เขาเรียกว่าเกิดอาการ หิวศัตรูเป็นนิดนึง
แต่มันจะหมด
เลยทีนี้
เออออก